เจ้าหนอนน้อยตัวอ้วนกลม ค่อยๆ คลานต้วมเตี้ยมไปบนใบไม้สีเขียวสด เพื่อนๆหนอนพากันหัวเราะเยาะ ดูสิกว่าจะไปถึงยอดใบไม้คงอีกนาน แต่เจ้าหนอนไม่สนใจ มันตั้งใจกินใบไม้อย่างอร็ดอร่อย สะสมพลังงานทีละนิดนิด วันแล้ววันเล่าหนอนน้อยกินไม่หยุดจนตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งมันก็สร้างรังไหมห่อหุ้มตัวเอง เพื่อนๆยิ่งขำ ฮ่าฮ่าฮ่าทำอะไรของมัน หลายวันผ่านไปในรังไหมอันเงียบสงบ เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ปีกสีสวยงามค่อยๆ คลี่ออกจากร่างของหนอนน้อย กลายเป็นผีเสื้อแสนสวยบินโชว์เพื่อนๆ อย่างสง่างาม เห็นไหม ความอดทนและความพยายามนำไปสู่สิ่งที่สวยงามเสมอ แล้วคุณล่ะกำลังอดทนเพื่ออะไรอยู่